วันนี้ฝนไปวิ่งในโจทย์ของที่เขาเรียกกันว่า interval หรือว่าลงคอร์ดจะไม่ชอบให้ร่างกายเราเหนื่อยใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำ interval แล้วเราคุ้นชินกับความเหนื่อยแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า อะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ได้ยินคำว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหมคำว่าเหนื่อยค่ะ คือหมายความว่าโจทย์นี้มันจะเหนื่อยมากๆ มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งค่ะ ให้เราวิ่งเร็วมากขึ้น แล้วก็อึดและอดทนกับความเหนื่อยได้มากขึ้นค่ะ Interval ค่ะ เราจะต้องมีการกำหนดระยะทางความเร็วเวลาพักเหนื่อยที่แน่นอนค่ะ 3 ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดในการ ทำโจทย์ ระยะทางความเร็วแล้วก็เวลาพักที่แน่นอนเนี่ยหมายความว่าสมมุติว่าวันนี้ฝนจะทำ interval แล้วฝนก็กำหนดไว้ว่าฝนจะวิ่งเร็ว 200 เมตร จากนั้นต่อด้วยการ jog 100 เมตร เราเรียกกันว่า 200 jog 100 คูณกี่ครั้งก็คือทำซ้ำ repeat เนี่ยกี่ครั้ง สมมติว่าวันนี้ฝนจะทำ 12 ครั้งก็คือ 200 jog 100 คูณ 12 ครั้ง นั่นหมายความว่า 1 เซตค่ะ ใน 1 เซตก็คือวิ่ง 200 เมตร แล้วเราก็จะมาจ็อกกิ้ง 100 เมตร เท่ากับเนี่ย1เซต แล้วเราก็จะวนไปจนครบ 12 ครั้ง การทำแบบนี้จะทำให้เราฝึก เฉลี่ยความเร็วกับความเหนื่อยให้มันครบทั้ง 12 ครั้งเท่าๆกันด้วยค่ะ ในการวิ่ง 200 เมตรเนี่ยเราจะใช้ความเร็วของตัวเองค่ะ เป็นตัวกำหนดตัววิ่งการวิ่ง 200 เมตรค่ะ ซึ่งหมายความว่าสมมุติว่า ฝนทำ 200 ฝนจะกำหนดไว้ว่าฝนจะวิ่งด้วยความเร็ว 80% ของ max speed ของความเร็วสูงสุดที่ฝนทำได้อะค่ะ ใน 200 เมตรเนี่ย แต่ให้มันจบทั้ง 12 ครั้งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเราเฮ้ย เราบอกว่าเนี่ย เราทำได้ pace 4เลย เราอัดเลยป๊าบเข้าไป แต่พอครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 8 9 มันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เป็น pace 5 เป็น pace 6 อะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ หมายความว่า 12 ครั้งเนี่ยเราจะต้องเฉลี่ยความเร็วให้ได้เท่าๆกัน วนไปวนไป 12 ครั้ง ซึ่งในวันนี้โจทย์ของฝนไม่ใช่ 200 jog 100 แต่เป็น 1 กิโลเมตร jog 3 นาที คูณ 8 ครั้ง ก็คือฝนจะวิ่งเร็ว 1 กิโลเมตรเลย แล้วฝนก็จะ jog ไปเรื่อยๆ 3 นาที ให้ครบทั้ง 8 ครั้ง แต่ว่าความเร็วของฝน วันนี้ฝนไม่ใช้ max speed เป็นการกำหนดความเร็ว แต่ฝนใช้ความเร็วอ้างอิงจาก การวิ่ง 10 กิโลของฝนนะคะ ก็คือฝน วิ่ง 10 กิโล ฝนได้ 51 นาทีใช่ไหม เวลาเฉลี่ยต่อ 1 กิโลเมตรเนี่ย มันคือ 5.07 ก็คือ 5 นาทีกับอีก 7 วินาที แต่ว่าเราวิ่งน้อยอ่ะ คือหมายความว่าเราวิ่งแค่ 1 กิโลเอง แล้วเรายังได้ jog อีก เพราะฉะนั้น ลดเวลามันลงมาค่ะ ลบมันออกไปสัก 10 วิ เหลือสัก 4.57 วินาที ก็คือฝนจะวิ่ง 1 กิโลในความเร็ว 4 นาทีกับอีก 57 วินาทีบวกลบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ jog อีก 3 นาที แล้วก็วนอย่างเงี้ยไปทั้งหมด 8 ครั้ง จะพยายามเฉลี่ยความเร็วให้ได้แบบสม่ำเสมอ ถามว่าถ้าเราวิ่งเร็วกว่า pace เป้าหมายล่ะ ดีไหม จริงๆแล้วบอกเลยว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพสเป้าหมายเนี่ยที่เรากำหนดเนี่ยมันคือความเร็วของเราถูกปะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปวิ่งเร็วกว่า นั่นหมายถึงว่าเราจะเสี่ยงบาดเจ็บได้ ไม่ต้องรีบนะคะ เราทำ interval เนี่ยถ้าเกิดเราทำในเหมือนกับว่าในเพสของเราในความเร็วของเราเนี่ยอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่เร็วขึ้น เราเร็วขึ้นแน่นอนทำแค่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเนี่ยเดือนหนึ่งเห็นผลเลยว่าเราจะวิ่งเร็วขึ้น อดทนมากขึ้น นะคะ วันนี้ฝนจะไปทำโจทย์ interval ในที่ใหม่ด้วย ฝนไม่เคยวิ่งลู่ดินมาก่อนเลย อันนี้ครั้งแรกส่วนมากจะวิ่งแค่สวนหลวง แล้วก็ รอบหมู่บ้าน ซึ่งรอบหมู่บ้านเนี่ยจะกลับตัวทุกๆ 300 เมตร Interval หรือการลงคอร์ดเนี่ยค่ะ เราจะเหนื่อยมาก เหงื่อเราจะออกเพียบเลย ความเหนื่อยก็จะมาถามหาเวลาที่เราจะต้องลงคอร์ดหรือ interval เนี่ยมันสนุก แต่ว่าบางที ถ้าเราแบบว่าเหนื่อยจากงานหรือว่าเบื่อๆเนาะเราก็จะไม่อยากทำแต่เชื่อเถอะค่ะว่าการทำ interval เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็ร่างกายอดทนมากขึ้น
กดตรงไหนอะ
เร็วไป เร็วไปเยอะมากด้วยไม่ดีนะ เร็วไปตั้ง40กว่าวิอะ50ป่ะ เออ ไม่ดีไม่ดี เอาใหม่ เมื่อกี้มันยังกะ เวลาไม่ค่อยได้ รอบนี้เข้ารอบที่10เร็วยังเร็วไปอยู่ ต้องลดความเร็วลงอีก 50 20จิบน้ำก่อนระหว่างพัก3 นาที
หืม
ทำไงดี
มันกัดเหรอ ไม่กัดหรอกตัวเท่าแครอทเลยนี่
วันนี้ครบ 8 รอบแล้วบอกแล้วว่า <laughs> Interval เหนื่อยมากแล้วเหงื่อจะออกเยอะมาก ก็สนุกดีวันนี้อากาศดีเลยทำให้วิ่งได้ดีด้วยมั้ง รอบแรกๆวิ่งเร็วไปที่ประมาณ 4 นาทีนิดๆเองอะ4 นาที1 4.01 วิเหรอ มันเร็วไปเร็วไป แล้วก็รอบหลังพยายามลดความเร็วลงจนอยู่ที่ประมาณ 4 นาที 30 กว่าถึง 40 ก็ยังถือว่าเร็วไปกว่าเพจเป้าหมายที่ฝนจะต้องวิ่ง <laughs> ยังไม่บาดเจ็บในวันนี้ ก็ค่อยๆเริ่มไปทำอาทิตย์ละครั้งพอนะ ไม่ต้องทำเยอะ เดี๋ยวเหนื่อย โอเค เหนื่อยสุดๆ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบจะอ้วกนะ แต่แค่แบบ อยากนั่งอะ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครงงหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติมจากการที่ฝนแบบอธิบายอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ย ขอให้ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ Channel ก็ได้หรือว่าที่ Facebook ก็ได้ค่ะ ถ้ามีอะไรที่ฝนตอบได้พอช่วยได้เนี่ย ฝนก็จะตอบไปให้นะคะ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย